ตัวต่อตัวตอนที่หนึ่ง เมื่อทิ้งค่ายเชิ้ตดำไว้เบื้องหลังเป็นระยะทางเกือบกิโลเมตรบุหลงก็ขับม้าออกจากแถวควบไปข้างหน้ากระทั่งเคียงคู่กับเขา เสือใบหันขวับมาทางหล่อนทันทีบุหลงหัวเราะคิกคัก อย่าดูหนูเลยนะคะหนูตามมาเพราะเป็นห่วงพี่และพวกเรา คุณโจรลืมตาโพลงบุหลงเขาร้องลั่น อะไรกันนี่มาได้ยังไง หล่อนยิ้มให้เขาหนูวิ่งหนีตะแมนมาค่ะหาหมวกเหล็กได้ใบหนึ่งก็สวมหัวแล้วขโมยม้าที่โรงม้านายจรเขาช่วยผูกอานให้ค่ะเขาสั่งหนูไม่ให้บอกพี่ใบรู้ ทั้งฉิวทั้งขันแต่เขาก็โกรธหล่อนไม่ลงเสือใบหันไปมองดูบริวารของเขา เฮ้ยว่าไงยายบุหลงตามมาให้เราเป็นห่วงแล้ว สมุนโจรคนหนึ่งเอ่ยขึ้น ไหนๆเธอก็ต้องการร่วมเป็นร่วมตายกับพวกเราเราก็ให้เธอตามเราไปเถอะครับนายสเตนของคุณบุหลงจะสังหารข้าศึกได้เช่นเดียวกับดาบและปืนของพวกเราเหมือนกันละนะ เขาเอื้อมมือมาหยิกแก้มหล่อน ดื้อมากเด็กคนนี้ บุหลงคว้านิ้วมือเขาใส่ปากกัดทำให้ขุนโจรต้องร้องออกมาดังๆสมุนเขาต่างอดหัวเราะไม่ได้แล้วเสือใบก็ยกมือขวาชูขึ้นบอกให้ทุกคนสงบปากเป็นอันว่าบุหลงชนะเขาแล้วที่สามารถติดตามเขามาได้ หน่วยม้าลาดตระเวนพากันเดินทางต่อไปโดยไม่เร่งร้อนสอดสายตามองหาข้าศึกพอเข้าเขตป่าโปร่งแห่งหนึ่งกองม้าของเสือใบก็ถูกหน่วยลาดตระเวนของอับดุลกาเซมระดมยิงด้วยปืนยิงเร็ว เสียงปืนดังกึกก้องประกายไฟวูบวาบจากปากกระบอกปืนไม่ต่ำกว่า 5-6 กระบอกมองแลเห็นถนัดกองม้าอยู่ห่างจากข้าศึกราว100 เมตรเท่านั้นมันเป็นการยิงอย่างเผาขนทีเดียวสมุนของเสือใบคนหนึ่งถูกยิงตกจากหลังม้าตายคาที่ แทนที่จะเสียขวัญเสือใบกลับตัดสินใจเด็ดขาดสั่งประจันบานทันทีหน่วยม้าต่างกระชากปืนพกออกจากซองแล้วดึงดาบแบบเดียวกับทหารม้าออกจากฝักบังคับม้ากระจายออกจากแถววิ่งตะลุยเข้าหาข้าศึกทันทีเสียงชัยโยของหน่วยม้าเสือใบดังลั่นป่าท่ามกลางเสียงปืนม้าทุกตัววิ่งเข้าหาหน่วยลาดตระเวนของข้าศึกไม่หวาดหวั่นต่อกระสุนปืนที่ระดมยิงมา หมู่โจรมารยานเสียขวัญต่างพากันลุกล่าถอยขุนโจรบุกเข้าถึงตัวข้าศึกเป็นคนแรกขณะที่โจรหนุ่มมาลายูยกคาบายขึ้นจะยิงเขาดาบของเสือใบก็ฟันขวับเข้าเต็มเหนียวเจ้าหมอนั่นร้องสุดเสียงแล้วถูกม้าประจำขาของขุนโจรชนล้มเข้าอีกหน่วยม้าเชิ้ตดำฟาดฟันหน่วยลาดตระเวนข้าศึกด้วยดาบแล้วยิงด้วยปืนพกการต่อสู้อันดุเดือดผ่านไปไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหน่วยลาดตระเวนของอับดุลกาเซมก็แตกพ่ายหนีรอดไปได้เพียง 2-3 คนนอกนั้นถูกฆ่าตายหมด ตลอดเวลาที่ประจันบานกันบุหลงยืนม้าอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งหล่อนสามารถสังหารโจรมาลายูได้คนหนึ่งด้วยสเตนคู่มือของหล่อนเสือใบกับหน่วยม้าทุกคนรีบลงจากหลังม้ายึดอาวุธปืนยิงเร็วที่ข้าศึกทิ้งไว้หลายกระบอกแล้วพากันมาดูหน่วยม้าเชิ้ตดำที่ถูกยิงตกจากหลังม้านอนกลิ้งอยู่กับพื้นดินไฟฟ้าเดินทางในมือเสือใบส่องดูใบหน้าสมุนเขาที่ถูกยิงตายคาที่เขาถูกยิงที่หน้าอกเขา3 นัดขุนโจรถอนใจเบาๆแล้วพึมพำขึ้นไปที่ชอบเถอะน้องชาย แล้วเขาก็หันมาทางสมุนโจรคนหนึ่งซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้บังคับหมู่ นำศพประเสริฐไปค่ายเราจะได้จัดการทำพิธีฝังให้เขาสมเกียรติในวันพรุ่งนี้ม้าของประเสริฐหนีไปทางไหนช่วยกันตามเอามาให้ได้แล้วกลับค่ายเราเถอะ บุหลงลงจากหลังม้าแล้วถือสายบังเหียนจูงม้าเข้ามายืนเบื้องหลังขุนโจรหล่อนกระซิบถามสมุนโจรคนหนึ่ง ประเสริฐถูกปืนตรงไหน ที่หน้าอกและท้องครับเคราะห์ดีเหลือเกินที่คุณไม่ได้รับอันตรายผมเป็นห่วงคุณมากมองหาก็ไม่เห็นกำลังชุลมุนวุ่นวายเลย หล่อนมองไปทางศพพวกโจรมาลายูที่นอนตายอยู่เกลื่อนกลาด แต่เราก็ฆ่ามันตายหลายคนนะพูดจบหล่อนก็ขยับตัวเข้ามายืนชิดขุนโจร พี่ใบเสือใบค่อยๆหันหน้ามาหาหล่อนยกมือตบบ่าบุหลงเบาๆหนูปลอดภัยแล้วไม่ใช่เหรอเห็นหรือยังการมาลาดตระเวนในตอนกลางคืนเต็มไปด้วยอันตรายบุหลงยิ้มเศร้าๆแต่หนูไม่กลัวนี่คะขณะตะลุมบอลกันหนูขับม้าไปแอบใต้ต้นไม้หนูยังยิงพวกมันตายไปคนหนึ่งปล่อยกระสุนไป 3-4 นัดเท่านั้นแหละแต่ว่าหนูก็หวุดหวิดจะตกหลังม้าเพราะม้ามันตื่นนะคะ <laughs> เสือใบหัวเราะหึแล้วมองดูบริวารของเขาไปกลับค่ายเราเถอะเสียงปืนที่ต่อสู้กันอับดุลกาเซมที่ซุ่มซ่อนอยู่ในป่ามันคงได้ยินถนัดขืนอยู่ชักช้าต้องถูกรุมล้อมแน่การลาดตระเวนคืนนี้แม้เราไม่ทราบที่ตั้งข้าศึกแต่เราก็มีโอกาสได้สังหารหน่วยลาดตระเวนมันหลายคนฝ่ายเราเสียชีวิตไปคนเดียวนอกนั้นยังยึดอาวุธมันได้หลายกระบอกมันต้องแค้นแน่ หน่วยม้าของเชิ้ตดำต่างขึ้นนั่งบนหลังม้าของตนเราพากันเดินทางกลับค่ายศพของสมุนโจรนอนคว่ำหน้าอยู่บนหลังม้าของเขาบุหลงขี่ม้าเคียงคู่กับเสือใบแต่ไม่ใกล้จะได้พูดอะไรกันเพราะทุกคนกำลังเศร้าใจที่ต้องเสียชีวิตเชิ้ตดำไปคนหนึ่ง มันเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญยิ่งของอับดุลกาเซมจอมโจรมาลายูเขาไม่ยอมฟังความเห็นนายโจรคนใดคนหนึ่งอีกแล้วเขาเป็นคนเคารพตัวเองเช่นเดียวกับเสือใบแตกต่างกันในความเยือกเย็นและสุขุมดังนั้นกองโจรมาลายันซึ่งได้เพียรตีค่ายเชิ้ตดำมาหลายครั้งและไม่ได้รับผลสำเร็จก็ได้รับคำสั่งจากอับดุลกาเซมให้รวบรวมกำลังเตรียมพร้อมเปิดฉากการบุกทะลวงในตอนรุ่งอรุณของวันใหม่ อับดุลกาเซมสั่งยิงเป้านายโจรคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ผู้บังคับบัญชาพวกโจรปีกขวาเข้าตีค่ายเชิ้ตดำในเวลา 22 นาฬิกาเศษแล้วถูกเชิ้ตดำตีโต้อย่างดุเดือดทำให้ต้องล่าถอยกลับมาอย่างไม่เป็นขบวนเสียอาวุธยุทธภัณฑ์และเสียชีวิตไพร่พลไปเกือบ100 คนนายโจรมาลายูคนนั้นถูกยิงตายด้วยน้ำมือของอามัดลูกผู้น้องอับดุลกาเซมนั่นเองตามคำสั่งของอับดุลกาเซม หลังเวลา 24 นาฬิกาล่วงไปแล้วเสียงปืนในยุทธบริเวณสงบลงภายในค่ายเชิ้ตดำมีการแต่งเสริมแนวที่มั่นให้แข็งแกร่งขึ้นแผนยุทธวิธีแบบตั้งรับคงเป็นไปด้วยดีทุกประการผู้ที่เหน็ดเหนื่อยที่สุดก็คือนิวัฒน์เสนาธิการของฝ่ายเชิ้ตดำซึ่งแทบไม่มีเวลาพักผ่อนหลับนอนเลย เสือใบส่งแมวมองสองคนลอบออกจากค่ายในตอนดึกเพื่อสืบสวนความเคลื่อนไหวของฝ่ายข้าศึกหน่วยลาดตระเวนได้กลับมารายงานให้ทราบว่ากองโจรมาลายันกำลังชุมนุมพลกันอย่างคับคั่งบนที่ราบสูงแห่งหนึ่งเมื่อได้รับรายงานอันเชื่อถือได้จากแมวมองนิวัฒน์ขุนศึกของเสือใบก็รู้ได้ทันทีว่าอับดุลกาเซมมีความมุ่งหมายที่จะเข้าตีเป็นการใหญ่ในคืนนี้หรือตอนใกล้รุ่งสว่าง เสร็จแล้วคราวนี้ล่ะพี่ใบ เสือนิวัฒน์พูดกับขุนโจรในตอนดึก ถ้าอับดุลกาเซมใช้วิธีทุ่มกำลังมหาศาลเข้าโจมตีเราผมจะกวาดล้างมันให้หมดรับรองหน่วยยานยนต์กำมะลอของเราจะทำให้พวกโจรมาลายูแตกพ่ายไม่เป็นขบวน หน่วยยานยนต์กำมะลอที่นิวัฒน์กล่าวถึงคือรถจี๊ป2คันของพวกโจรเชิ้ตดำซึ่งนิวัฒน์ได้อุปโลกมันขึ้นให้เป็นรถถังใช้ไม้ไผ่ประกอบเป็นโครงหุ้มขึงด้วยผ้าดิบทาสีพรางปืนกลเบา1กระบอกทำปืนใหญ่จำลอง40มิลลิเมตรติดไว้คันละ1กระบอกนิวัฒน์อำนวยการสร้างด้วยตนเองมีสมุนโจรที่มีความรู้ในการช่างฝีมือช่วยเหลือราว10คนใช้เวลาสร้างมา3วันเพิ่งเสร็จเรียบร้อยและขณะนี้รถถังจำลองซึ่งคล้ายคลึงกับรถถังทหารราบของกองทัพบกทั้ง2คันจอดจังก้าอยู่หน้าค่ายมองไม่ผิดอะไรกับรถถังจริงตีนตะขาบของมันทำด้วยไม้แต่หมุนไม่ได้อย่างไรก็ตามอาวุธปืนกลเบาที่ประจำรถถังทั้งสองคันนี้ก็สามารถทำการยิงได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ภายในรถยังมีแผ่นเหล็กบางกำบังพนักงานประจำรถและพลปืนป้องกันกระสุนปืนได้ เสือใบกล่าวชมเชยปฏิภาณอันเฉียบแหลมของนิวัฒน์มากมายในเรื่องนี้ เวลาล่วงพ้นไปตามลำดับแสงไฟฟ้าเดินทางริมค่ายเชิ้ตดำทั้งสี่ด้านฉายกลาดตลอดเวลาไพร่พลของเสือใบอยู่ในสภาพเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับกองโจรมาลายันทุกขณะ จนกระทั่งใกล้รุ่งอรุณของวันใหม่ท่ามกลางความหนาวเย็นของอากาศในตอนเช้าตรู่แสงเงินแสงทองปรากฏอยู่เหนือขอบฟ้าทางทิศตะวันออกมองเห็นเลือนลางแล้วพลุสัญญาณนัดหนึ่งของฝ่ายโจรมาลายันถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้าทำลายความเงียบขึ้นกองโจรในบังคับบัญชาของอับดุลกาเซมเปิดฉากการรบขั้นแตกหักทันทีพวกโจรมาลายูประดาหน้ากันเข้ามาทางด้านหน้าค่ายเชิ้ตดำเสียงปืนยิงเร็วแบบต่างๆดังสะเทือนเลื่อนลั่นป่าราวกับพื้นดินถล่มทลายแนวต้านทานเชิ้ตดำเริ่มต้นทำการต่อสู้อย่างฉับพลันปืนกลเบาจากที่ตั้งยิงอันมิดชิดแผดเสียงลั่นไพร่พลอับดุลกาเซมถูกกระสุนปืนกลล้มตายเกลื่อนกลาดแต่บรรดานายโจรทั้งหลายไม่ได้คำนึงถึงยังคงสั่งสมุนโจรบุกเข้ามาเพื่อหวังทลายค่ายเชิ้ตดำให้ได้ตามคำสั่งอันเด็ดขาดของอับดุลกาเซม ภายในเรือนพักประมุขแห่งเชิ้ตดำท่ามกลางเสียงสนั่นหวั่นไหวของกระสุนปืนบุหลงถลาออกจากห้องครัวขณะที่หล่อนกำลังติดไฟต้มน้ำเพื่อชงกาแฟให้ขุนโจรชู้รักของหล่อน บุหลงแลเห็นเสือใบยืนสูบบุหรี่พ่นควันขโมงอยู่ข้างหน้าต่างเขาแต่งกายเตรียมพร้อมที่จะเข้ารบสวมหมวกเหล็กสะพายทอมสันคู่มือพี่ใบหล่อนอุทานออกมาดังๆแล้ววิ่งเข้าหาเขาอับดุลกาเซมเขาตีเราอีกแล้วขุนโจรหันมายิ้มให้หล่อนจ้ารู้แล้วเสียงปืนดังออกลั่นไปหนูน่ะนอนหลับพักผ่อนเสียทีอุตส่าห์อดตาหลับขับตานอนมาตลอดคืนทรมานแย่ หล่อนทำตาโตแล้วยิ้มให้เขาพี่ใบจะให้หนูนอนเดี๋ยวนี้เหรอคะเสียงปืนดังออกลั่นราวกับสนามรบใครจะกล้านอนดีไม่ดีพวกโจรมาลายันบุกเข้ามา <laughs> พี่รับรองกองโจรมาลายูไม่มีโอกาสล่วงล้ำเข้ามาในเขตค่ายเราแม้แต่เพียงก้าวเดียว เขาว่าเราก็ยกมือจับแขนหล่อนลงไปข้างล่างกับพี่เถอะบุหลงเดี๋ยวไอ้พวกโจรมาลายันก็แตกพ่ายไม่เป็นขบวนแล้วพี่จะนำกองม้าของเราออกติดตามสังหารมันให้ย่อยยับพี่กับนิวัฒน์ตั้งใจเผด็จศึกในวันนี้แหละ ทั้งสองพากันเดินเคียงคู่ออกไปจากห้องพอออกมาหน้าเรือนพักเสือใบกับแม่สาวงามในตาคมก็มองแลเห็นกองม้าแห่งค่ายเชิ้ตดำชุมนุมพลกันอยู่ทางด้านหลังเรือนพักพวกโจรม้าทุกตัวมีอานและบังเหียนพร้อมกองม้าแข็งแกร่งนี้เตรียมพร้อมจะออกทะลวงข้าศึกให้ย่อยยับแหลกลานขุนโจรพาบุหลงลงบันไดตรงไปยังกองม้าของเขาณ บัดนี้การรบกำลังเป็นไปอย่างดุเดือดยิ่งอับดุลกาเซมสั่งให้ไพร่พลของเขาหนุนเนื่องกันเข้ามาเขาเองควบคุมกองหนุนแล้วสั่งกองหนุนให้ยิงพวกเดียวกันหากว่ามันล่าถอยกองโจรมาลายันลุกประชิดค่ายเชิ้ตดำแล้วทันใดนั้นเองรถถังกำมะลอของเชิ้ตดำก็เริ่มติดเครื่องแล้วแล่นออกจากที่ด้วยเกียร์หนึ่งทำให้เครื่องยนต์มีเสียงคล้ายคลึงกับรถถัง นิวัฒน์อยู่ประจำรถคันหน้าเขานำรถอีกคันหนึ่งค่อยๆคลานออกจากประตูค่ายเราเริ่มต้นปล่อยกระสุนปืนกลเบาแจกจ่ายไปยังบรรดาข้าศึกซึ่งกำลังลุกล้ำใกล้เข้ามาพลประจำปืนกลเบาสามารถเปลี่ยนซองกระสุนปืนได้อย่างรวดเร็วทั้งนี้เพื่อลวงให้พวกโจรมาลายูเข้าใจผิดคิดว่าเป็นปืนกลหนักรถถังจำลองทั้งสองแยกย้ายกันเข้าโจมตีข้าศึก ในเวลาเดียวกันนั้นเองกองโจรเชิ้ตดำประมาณ30คนก็เคลื่อนพลออกจากค่ายติดตามรถถังตามแบบแผนการรบภาคพื้นดินทุกคนมีปืนยิงเร็วเป็นอาวุธพอแลเห็นรถถังทหารราบบุกทะลวงเข้ามากองโจรของอับดุลกาเซมก็แตกตื่นเสียขวัญไม่มีใครเฉลียวใจว่ามันคือรถถังจำลองศัตรูของเชิ้ตดำถูกปืนกลประจำรถยิงล้มตายเหมือนใบไม้ร่วงนายโจรไม่สามารถควบคุมบังคับบัญชาได้เพราะสมุนโจรไม่มีใจที่จะทำการสู้รบกับกองโจรเชิ้ตดำอีกแล้วโจรมาลายูต่างวิ่งหนีเอาตัวรอดไม่ใช่ล่าถอยตามแบบของการรบแต่ล่าแบบตัวใครตัวมันบางก็ทิ้งอาวุธเตลิดเปิดเปิงเข้าป่า อับดุลกาเซมยืนอยู่บนเนินดินสูงแห่งหนึ่งขณะนั้นท้องฟ้าเริ่มสางขึ้นบ้างแล้วเขาแลเห็นรถถังทั้งสองคันกำลังเคลื่อนที่ใกล้เข้ามาเสียงปืนกลรถถังจำลองรัวกังวานลั่นราวกับเสียงพญามัจจุราชที่เรียกร้องชีวิตไพร่พลพวกโจรมาลายูยอดขุนโจรแห่งค่ายมาลายันตกตะลึงแทบสิ้นสตินึกไม่ถึงว่ากองโจรเชิ้ตดำจะมีอาวุธอันสำคัญยิ่งคือรถถังแน่นอนละเขารู้ดีว่าการต่อสู้กับรถถังนั้นต้องใช้ปืนใหญ่ทหารราบหรือบาซูก้าแต่ปืนทั้งสองชนิดที่เขามีอยู่ได้ถูกเสือใบทำลายพินาศไปหมดสิ้นแล้ว อับดุลกาเซมสั่งล่าถอยทันทีพวกโจรมาลายูต่างรีบถอนตัวจากการรบสับสนอลหม่านรถถังจำลองเคลื่อนที่บุกตะลุยเข้าไปยิงปืนกลกราดตลอดเวลานานทีลูกระเบิดมือก็ถูกขว้างออกไปจากรถถังลวงให้พรรคพวกอับดุลกาเซมเข้าใจว่ารถถังทั้งสองใช้ปืนใหญ่ประจำรถทำการระดมยิงพวกโจรมาลายูที่ไม่มีแก่ใจสู้รบจนแตกสานซ่านเซนเข้าป่าและส่วนมากก็ถูกยิงตาย กองโจรเชิ้ตดำลุกไล่กระชั้นชิดเสียงชัยโยโห่ร้องพวกเชิ้ตดำดังขึ้นหน่วยเชิ้ตดำอีกส่วนเคลื่อนที่ออกจากค่ายอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นกองม้าแข็งแกร่งซึ่งมีม้า20 ตัวในบังคับบัญชาของเสือใบก็เคลื่อนออกจากค่ายไล่ติดตามสังหารข้าศึก นี่เป็นครั้งแรกที่อับดุลกาเซมปราชัยแก่คู่ต่อสู้ของเขา เขาพาบริวารล่าถอยจากเขตเบตงสู้พลางถอยพลางหน่วยเชิ้ตดำแยกย้ายกันสกัดกันไพร่พลของอับดุลกาเซมหลบหนีไปคนละทิศละทางควบคุมกันไม่ติดทุกคนหวาดกลัวรถถังเสือใบไปตามๆกันเสียงฝีเท้าม้าดังไปทั่วบริเวณยุทธภูมิเสือใบกวัดแกว่งดาบนำกองม้าเขาไล่ติดตามโจรมาลายูอย่างอาถรรพ์และเมื่อเข้าถึงตัวดาบอันคมกริบก็ฟาดฟันพลรบของอับดุลกาเซมบาดเจ็บล้มตายเสียงชัยโยโห่ร้องเสียงปืนดังตลอดเวลามันเป็นการรบที่เชิ้ตดำได้เปรียบด้วยประการทั้งปวง อามัดลูกพี่ลูกน้องของอับดุลกาเซมนำบริวารโจรประมาณ50คนล่าถอยมาจนมุมอยู่ที่เชิงเขาลูกหนึ่งเขาสั่งให้สมุนโจรของเขาทำการต่อสู้เป็นครั้งสุดท้ายอาศัยหมู่ก้อนหินเป็นที่กำบังทำการระดมยิงเชิ้ตดำที่บุกตะลุยเข้ามา สมุนโจรฝ่ายเสือใบถูกยิงตายราว 3-4 คนจากการรบที่มั่นเชิงเขาลูกนี้นายโจรเชิ้ตดำซึ่งทำหน้าที่ผู้บังคับหมวดสั่งให้ใช้เครื่องพ่นไฟทันทีหลังจากเครื่องพ่นไฟเริ่มทำงานโจรมาลายูในบังคับบัญชาของอามัดก็แตกพ่ายอีกอามัดถูกไฟลวกตามร่างกายหลายแห่งนอนกลิ้งร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดรอบตัวเขาสมุนโจรหลายคนนอนตายเรียงรายเพราะกระสุนปืนและเปลวเพลิงอันร้อนจากเครื่องพ่นไฟ เชิ้ตดำลุกไล่ข้าศึกต่อไปโจรมาลายูหลายต่อหลายคนทิ้งอาวุธยกมือยอมแพ้ในเวลาเดียวกันนั้นเองอับดุลกาเซมนำบริวารประมาณ10คนหนีเข้าป่าทึบอย่างรีบเร่งสมุนโจรที่ติดตามเขามานี้ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ใกล้ชิดเขากองม้าของเสือใบปรากฏตัวขึ้นอีกแล้วประมุขแห่งค่ายเชิ้ตดำขี่ม้านำหน้าพาสมุนโจรตรงเข้าประจันบานกับอับดุลกาเซมอากาศนั้นแจ่มใสขึ้นตามลำดับจนมองเห็นตัวกันถนัดกองม้าเสือใบกวัดแกว่งดาบเปล่งเสียงชัยโยทำลายขวัญข้าศึกอับดุลกาเซมยกทอมสันคู่มือยิงกราดแล้วสั่งลูกน้องคนสนิทของเขาให้สู้ตายการรบในระยะประชิดเช่นนี้ฝ่ายที่อยู่บนหลังม้าที่มีจำนวนไล่เลี่ยกับพื้นดินต้องได้เปรียบเสมอเมื่อกองม้าของเสือใบใกล้เข้ามาถึงตัวลูกน้องคนสนิทของอับดุลกาเซมก็วิ่งหนีเอาตัวรอดซึ่งเป็นธรรมดาของมนุษย์ทุกๆคนที่จะต้องช่วยเหลือตัวเองเมื่อภัยมาถึงตัวอับดุลกาเซมเห็นจวนตัวเขาก็วิ่งหนีบ้างเขาเหวี่ยงทอมสันทิ้งเพราะหมดกระสุนแล้วอาวุธประจำตัวของเขาคงเหลือแต่ดาบแบนมาลายูเพียงเล่มเดียวซึ่งก็เป็นดาบขนาดใหญ่เสือใบสั่งให้ติดตามสังหารบริวารโจรมาลายันและสั่งให้จับอับดุลกาเซมด้วยการจับเป็นเขาควบขับม้าประจำขาไล่ติดตามสังหารอับดุลกาเซมกับลูกน้องคนสนิทแต่นายโจรมาลายันซ่อนตัวในพุ่มไม้ส่วนลูกน้องคนสนิทของเขาทั้ง10คนถูกกองม้าเสือใบฆ่าฟันด้วยดาบบนหลังม้าไม่มีใครรอดชีวิตไปได้เลยสักคนเดียว ขุนโจรตะโกนก้องสั่งให้กองม้าของเขาแยกย้ายกันออกค้นหาตัวนายโจรมาลายูให้จงได้ม้าทั้ง14ที่เหลือกระจายกันออกจากหมวดบุกตะลุยเข้าไปตามสุมทุมพุ่มไม้ตรวจค้นหาตัวนายอับดุลกาเซมอย่างถี่ถ้วน เสือใบควบขับม้าไปตามลำพังหมายทางที่แลเห็นหลังอับดุลกาเซมเมื่อสักครู่นี้ การค้นหาจอมโจรมาลายูเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะภูมิประเทศเต็มไปด้วยพุ่มไม้อันหนาทึบ เสือใบขับม้าวนเวียนไปมาตรวจค้นอย่างละเอียดถี่ถ้วนก็ไม่เป็นผลจนในที่สุดเขาเผ่นแผ่วลงจากหลังม้าอย่างรวดเร็วเมื่อแลเห็นพุ่มไม้แห่งหนึ่งข้างหน้าสั่นไหวผิดปกติ มือขวาของขุนโจรกำด้ามดาบมันมือซ้ายถือรีวอลเวอร์ใบหน้าของเสือใบยิ้มแย้มเขามั่นใจว่าอับดุลกาเซมคงหลบซ่อนตัวในพุ่มไม้แห่งนี้และมันก็เป็นความจริงดังที่เขาคาดหมายอันเกิดจากการสังเกตและปฏิภาณ อับดุลกาเซมนั่งยองๆอยู่ในพุ่มไม้อันหนาทึบในลักษณะของเสือร้ายที่ถูกต้อนจนมุมท่าทางเขาเต็มไปด้วยความวิตกเพราะขณะนี้เขามีตัวคนเดียวไพร่พลมากมายของเขาแตกยับถูกกองโจรเชิ้ตดำสังหารเกือบหมดสิ้นแล้วอาวุธปืนประจำตัวก็ไม่มีคงเหลือแต่ดาบมาลายูเพียงเล่มเดียวและมีดพกลักษณะคล้ายกริชที่เหน็บเอวอยู่อีกหนึ่งเล่มเมื่ออับดุลกาเซมแลเห็นเสือใบรี่เข้ามาจอมโจรมาลายันก็ตัดสินใจสู้ตายเขาพูดลุกขึ้นยืนทันทีกระชากมีดพกออกมาถือเสือใบหยุดชะงักลืมตาโพลงเสียงหัวเราะของเสือใบทำให้อับดุลกาเซมเสียขวัญมาก <laughs> อับดุลกาเซมท่านเห็นหรือยังฉันพูดไว้ไม่มีผิดท่านทนงองอาจว่าพวกท่านมีกำลังรบเหนือเราแต่แล้วในที่สุดมารยันของท่านก็ถูกพวกฉันกวาดล้างแตกกระจัดกระจายไปหมด อับดุลกาเซมแสยะยิ้มแล้วพูดเสียงกล้าวไอ้ใบคนอย่างกูไม่ยอมเป็นเชลยของใคร ด้วยความรวดเร็วราวสายฟ้าแลบนายโจรมาลายูเงื้อมือซ้ายขึ้นสุดแขนขว้างมีดพกไปยังร่างเสือใบทันทีขุนโจรนั้นระวังตัวอยู่แล้วในระยะห่างประมาณ10 ก้าวช่วยให้เสือใบเอี้ยวตัวหลบคมมีดได้อย่างหวุดหวิดมีดพกของนายโจรมาลายูปักแน่นอยู่กับต้นไม้ต้นหนึ่งและไม่ได้ทำให้เสือใบตระหนกตกใจเลย อับดุลกาเซมท่านดุร้ายสมกับที่ท่านเป็นเสือมาลายูแต่ไม่มีประโยชน์อะไรที่ท่านจะคิดต่อสู้กับข้าพเจ้าเห็นไหมข้าพเจ้ามีปืนอยู่ในมือข้าพเจ้าอาจสังหารท่านเดี๋ยวนี้ก็ได้ ฮ่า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 ยิงกูเลยยิงกูสิวะไอ้ใบฮ่าฮ่าฮ่าถ้ามึงจะจับเป็นกูแล้วก็ให้โอกาสกูสักนิดเถอะวะไอ้ใบถึงแม้กูจะตายกูจะได้นึกชื่นชมน้ำใจเสือของมึง เสือใบแกล้งยั่วโทสะอับดุลกาเซมด้วยการก้มศีรษะโค้งคำนับ โปรดบอกข้าพเจ้าสหายรักท่านมีความปรารถนาอย่างใดว่ามา ใบหน้าของอับดุลกาเซมทะมึงถึงแววตาเป็นประกายโรดมือเขากำด้ามดาบกระชับมัน การต้องการฟันดาบกับแกตัวต่อตัวถ้าการชนะการก็ได้รอดพ้นจากการเป็นเชลยของแกแต่ถ้าการแพ้หมายความว่าแกจะได้แต่ศพของการไปเท่านั้น เสือใบยิ้มกลิ่มแกล้งยั่วโทสะอับดุลกาเซมต่อไป ท่านอับดุลกาเซมที่รักเขาพูดพลางเก็บปืนพกใส่กระเป๋าข้าพเจ้ายินดีให้โอกาสแก่ศัตรูข้าพเจ้าเสมอแต่ว่าก่อนที่ท่านจะปะดาบกับข้าพเจ้าขอให้ท่านทำใจให้เยือกเย็นเสียก่อนข้าพเจ้ารู้สึกท่านมีอารมณ์ร้ายมากทีเดียวการต่อสู้ของเราหมายความว่าเราเอาชีวิตเป็นเดิมพันถ้าท่านมีโมโหโทโสอย่างนี้ดาบข้าพเจ้าคงเสียบหน้าอกท่านอย่างไม่ต้องสงสัยขอโทษทีท่านฟันดาบเป็นหรือเปล่าท่าทางท่านที่จับดาบมันไม่ทำให้ข้าพเจ้านึกหวาดหวั่นเลย ดูเหมือนอับดุลกาเซมจะได้คิดรู้ว่าเสือใบต้องการพูดยั่วโทสะเขานายโจรแห่งค่ายมารยันยิ้มออกมาได้แล้วปลอบใจตัวเองให้เยือกเย็นพร้อมกับคิดในใจว่าถ้าเขาสังหารเสือใบได้เชิ้ตดำจะกลับกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบทันทีเขาจะรวบรวมบริวารเข้าหักเอาค่ายเชิ้ตดำต่อไป เสือใบ อับดุลกาเซมพูดเสียงอ่อนลง ข้าพเจ้าขอโทษที่ข้าพเจ้าใช้คำพูดโต้ตอบกับท่านโดยขาดความสุภาพไปแต่ข้าพเจ้ากำลังจนมุมจนทำให้เกิดโทสะขึ้นในอารมณ์เดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าเยือกเย็นเช่นเดียวกับท่านแล้วข้าพเจ้าขอเคารพน้ำใจอันดีงามของท่านที่เปิดโอกาสให้ข้าพเจ้าต่อสู้กับท่านด้วยเพลงดาบตัวต่อตัวข้าพเจ้าไม่ได้คำนึงถึงผลแพ้ชนะเท่าไรแต่ข้าพเจ้าเป็นนักสู้เมื่อท่านให้โอกาสต่อสู้อีกครั้งข้าพเจ้าจะขอสู้กับท่านจนวินาทีสุดท้าย เสือใบพยักหน้าเข้ามาท่านอับดุลกาเซมข้าพเจ้าพร้อมแล้วถ้าฝีมือข้าพเจ้าอ่อนกว่าท่านแล้วก็อย่าได้ลดมือให้ข้าพเจ้าเลยรีบสังหารข้าพเจ้าเสียกองโจรมารยันของท่านจะได้เปลี่ยนฐานะจากล่าถอยเป็นฝ่ายรุกบ้าง อับดุลกาเซมเดินเข้ามาเผชิญหน้าขุนโจรทั้งสองยืนห่างกันในระยะ3 ก้าวต่างคนต่างยกดาบขึ้นกระทำความเคารพกัน